เบิ่งครับปูปลาก่อน มื้อเช้าปลายังอยู่ในน้ำได้ครับรอบนี้นอนเลย ปูปลาซิว
อืม
อยู่ถึงเย็นไหมนี่
ดู ไม่ถึงหรอก ไม่ใช่จะได้จับไปตอนนี้เลยบ่นี่
ลมแรง มันจะตายไหมล่ะ
อู้เยอะอยู่นะ นู นู
เออ ตายไหมตายแล้วมั้งใกล้ๆผม ครับผมสวัสดีครับสวัสดีผู้ทุกคนครับผมเดี๋ยวนี้ก็เขาจะมาจับปลาของนะผมอยู่หน้าซึ่งปล่อยปลานิลนะผมเราจะเอาพังปลานิลก่อนเพราะว่า นี่ครับ มื้อเช้าอ่ะปลายังแบบยังลอยได้ครับผมพอตกบ่ายมาเรียบร้อยครับผมน้ำบกเรียวอีหลี เบิ่งไม่มีปลาอื่นเลยมีแค่ปลาซิวกับปลานิลเลย อันนี้ปลาได้2 เดือนเนาะ ประมาณ2 เดือนครับ2 เดือนน้อยๆเนี่ย2 เดือนกว่าๆนี่ก็ ว่าความโตมันก็พอได้อยู่เด้ นี่ครับสิ จับ มาจับออกกันผมแรกเพราะว่าจะมาจับตอนแรกครับผม แล้วคือสิบ่หอดแรงเนาะครับ เพราะน้ำบกไว้แห้ง นี่ เบิ่งปล่อย50 ตัวสิเหลือจักตัวครับ
ตัวที่หนึ่ง
พอนกมันมาเลาะเลย
ตัวที่สามสองแล้ว สาม สี่ ห้า หก โอ้ เจ็ด ว้ายแปด
ใหญ่เดี๋ยวพักให้ พูดหน่อย
เก้า
โอ้ พักหนึ่ง โอ้ โห ใจเย็นดิ
10
ตัวนี้ใหญ่
11
ไล่ๆกันนะ
12เอ้ามันสักตายเลยปะนั่น
นั่นแหละจะว่ามันจะ
13อือหือ 14หายไป 15อือหือฝุ่นเต็มปากเลย16
ใจเย็นใจเย็น
17หรือไปปล่อยหมูปลาตะเพียนก่อนบ่
โอ้เยอะนี่ฝั่งนี้เต็มเลยเอาไปไม่หมดหรอก
เออ
นี่ครับผมนี่ครับเต็มเลยฝั่งนี้ครับโอ้
อืม มันเหลือหลายเลยว่ะน่าจะเหลือเกือบครบ
แมนนี่เลือกกับครบเลยครับ
ต้องเอาไปปล่อยของปลาตะเพียนก่อนนะสัน
แมน
ไปปล่อย
พระสันตายเท่เลย
มันสิซักตายละ
เดี๋ยวจะค่อยจับไปอีกรอบนึงครับผมเอาไปปล่อยก่อนมันตาย นี่กี่ตัวแล้ว
17ตัว
7ตัว
แลน พูนไปปล่อยหมองพูนหมองกกหมองโพนพูน
นี่เพิ่นอยากจับ เพิ่นอยากจับปลาคอน
เอ้า นาทีหนึ่งเหรอว่าท่านไหนพ่อตัวอยู่ โอ้มันเห็ดหมองไว้เนาะ
แม่ไม่เห็นมองมาอยู่
ข้างในมีอยู่แม่นว่าตัวหนึ่ง
18นั่นแหละได้ยินเสียงอยู่เดี๋ยวเอามือนี้หมดก่อน ค่อยเข้าไปเบิ่ง
โอ้บ่จับแล้ว
นั่นติละโห้ย ปักปลานิลอันตราย
เก้า
ยังไงมา
ยัง
ยังบ่จื้อ
ตัวอยู่
ยังบ่จื้อ
เออ เออ พอ
ปลานิลละแห้งอยู่นี่
พอพอเจ็บเจ็บ แต่ดอก21 12โอ้ยนะ
3 4มันตัวนี้หน่อยมันได้กินเหนียวป่ะ ไม่ใช่ ตัวนี้อ้วน
อืม
ขึ้นไปไหนล่ะ 4 5ใหญ่อยู่
อือหือ
9ไม่ได้บอก
มาดู เอาไปปล่อยก่อนไหม
ดูปลาซิวเต็มเลย
อืม
ปลาซิวตัวใหญ่อยู่ตัวนี้39บ่เมื่อกี้
อืม
40บ่
เดี๋ยวไปปล่อยหมองเดี๋ยวไปนำเดี๋ยวไปปล่อยหมองปลาตะเพียน
ก็ขนาดนั้นนี่ ปล่อยอย่างนี้ครับผม มันก็ใหญ่ใหญ่อยู่เด้
อืม
ฉันได้ไว้มีหนังจะสี่เดือนเนาะ โอ้ปลาเต็มเลยนะนี่
<laughs>
โอ้น่าคือปลาไหล
ลง
นี่ปลาปลา
มันไปยากเนาะ
แม่นไปยาก มันยังพลิกโตอยู่เลย
สองตัวสุดท้าย
นี่ เขาไปเบิ่งข้างในครับผม ได้เหลือสองตัวข้างใน สรุปปลา 50 ตัว เหลืออยู่ 41 ตัวครับผม หายไปเก้าตัว อาจสิตายหรือว่างูกินก็ได้ครับผม ตอนนั้น หรือขนาดมาบ่ครบ ครบอยู่ 50 ตัว